เปิดตำราพรหมชาติตอนที่ 8 ทำนายพื้นชะตาจากปีเกิด คนเกิดปีมะแม คนเกิดปีมะแม เดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 ตกแพะหาผลไม้ ธาตุทองมีผ้า มักตกเข็นใจ ทำราชการพอปานกลาง ทำเลือกสวนไร่นาค้าขาย พอมีอันจะกินเทียมเพื่อน มักชอบเรียนวิชาความรู้ต่างๆ มีความรู้พอเลี้ยงตัวได้ คนเกิดปีแพะ เดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 ตกแพะคนเลี้ยง ธาตุทองมีราคี ทำราชการดี แต่มักจะเกิดความอยู่เนืองๆ ทำเลือกสวนไร่นาค้าขายดี เมื่อแก่จะมีทรัพย์ใจบุญ คนเกิดปีมะแมเดือน 11 เดือน 12 เดือน 1 ตกแพะดาวบทเลี้ยง ธาตุทองขาว ทำราชการมิสู้ดี ให้เกรงจะเจ็บมือเจ็บเท้า ทำเลือกสวนไร่นาค้าขาย มิสู้จะดี หาได้ไว้มิคงที่ มีใจกล้า มีปัญญาดี รู้เท่าทันคน คนเกิดปีมะแมเดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 ตกแพะพญาเลี้ยง ธาตุทองเนื้อดี ใจอ่อน ทำราชการจะได้เป็นใหญ่เป็นโต ทำเลือกสวนไร่นาค้าขายดี มีทรัพย์มาก ใจบุญ มีปัญญาดี ชะตาปีมะแม ทำนายตามวันเกิด 7 วัน คนเกิดปีมะแมวันอาทิตย์และวันเสาร์ หรือเกิดเดือน 5 เดือน 11 ตกรูปเทพธิดาขี่แพะ ทายว่าผู้นั้นเป็นคนซื่อสัตย์ดี มีปัญญา ใจบุญ ทำราชการพอประมาณ ทำเลือกสวนไร่นาค้าขายดี จะมีทรัพย์ คนเกิดปีมะแมวันจันทร์ หรือเกิดเดือน 6 เดือน 12 ตกรูปคนวิวาทกัน ทายว่าผู้นั้นหาเลี้ยงชีพได้โดยฝืดเคือง จะได้ทรัพย์ก็ต้องเหนื่อย และหาได้ก็เก็บไว้ไม่อยู่ คนเกิดปีมะแมวันอังคาร หรือเกิดเดือน 7 เดือน 1 ตกรูปเทวดาขี่ม้าสินทบ ทายว่าผู้นั้นจะมีบุญมีอำนาจวาสนา ถ้าจากถิ่นที่อยู่ มักจะได้ดี ทำราชการจะได้ยศถาบรรดาศักดิ์สูง ทำเลือกสวนไร่นาค้าขายดี จะได้เป็นเศรษฐี คนเกิดปีมะแม วันพุธ หรือเกิดเดือน 8 เดือน 2 ตกรูปนางพญานั่งแท่น ทายว่าผู้นั้นจะมีบุญวาสนาสูง จะมีคนใช้ชายหญิง และจะได้เป็นใหญ่เป็นโต คนเกิดปีมะแมวันพฤหัสบดี หรือเกิดเดือน 9 เดือน 3 ตกรูปมนุษย์ขี่ช้าง ทายว่าผู้นั้นจะตกระกำลำบาก และทรัพย์ที่หาได้ก็มักเก็บไว้มิคงที่ คนเกิดปีมะแมวันศุกร์ หรือเกิดเดือน 10 เดือน 4 ตกรูปพญาขี่พญานาค ทายว่าผู้นั้นเป็นคนใจร้อน ใจเร็ว พูดจาหลักแหลม เป็นคนมีมานะดี ทำราชการจะได้ยศถาบรรดาศักดิ์สูง คำทำนายดังกล่าวเป็นไปตามตำราพรหมชาติฉบับหลวง รวบรวมเรียบเรียงโดยพระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณ ประธานพราหมณ์ในพระราชพิธีหลวงอดีต และผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่าน